นี่เป็นบทกวีของวัดวรยางกูลนะครับ เป็นกวีและนักเขียนที่ลี้ภัยไปทางการเมืองไม่สามารถกลับประเทศได้จนถึงปัจจุบันนี้ ก็วัดก็เคยมีวิวาทะกับ กวีอีกคน ที่เขา สามารถขับเคลื่อนทางการเมืองไปอีกมิติหนึ่งนั่นก็คือ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับ ดูความต่างระหว่างวัดวรยางกูลและ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ผมอ่านนิดเดียว คนเรามีเวลาอยู่บนโลกไม่มากนักเผลอหน่อยเดียวดวงตะวันก็เคลื่อนคล้อยลงทางทิศตะวันตกการหลีกหนีความจริง จึงเป็นเรื่องเสียเวลา จึงเป็นเรื่องเสียเวลา สำหรับกวีการเมือง พบกับอินทัศน์ครับ
อุณหพลศาสตร์ ข้าจะกล่าวขานผ่านแบบร่างแห่งกาลเวลา อุณหภูมิร้อนเผาขึ้นทุกขณะ บัญญัติที่ศูนย์สมดุลแห่งศักดิ์ คำถามประกาศกร้าว ว่าไฟที่สมพูนอุณหภูมิมันโกรธเกรี้ยวจะไหลผ่านสู่บิดเบี้ยวอำนาจที่เหยียบเย็นหนาวสั่นของท่านหรือไม่ จากอดีตสู่อดีตของอนาคต บัญญัติที่หนึ่ง สสารไม่มีวันสูญสลายเพียงกลายเปลี่ยน สสารไม่มีวันสูญสลายเพียงกลายเปลี่ยน เจตจำนงที่เคยชูกำปั้นเพื่อทุบกรงคุมขังเสรีภาพ บัดนี้ มันทุบลงกลางอกผู้คน ท่านเปลี่ยนผ่านสู่ความตาย ไร้ความหมายในถ้อยคำ คบเพลิงที่เคยชูเปลี่ยนเป็นไฟมอดไหม้ลูกหลานท่านเอง ในยามนี้ บัญญัติที่สอง เอนโทรปีแห่งความไร้ระเบียบในนามเสรีภาพก่อตัวขึ้นทุกขณะขนาดทุกแห่งหน ไม่อีกแล้วไม่อาจลดลงได้อีกแล้วพลังกำเนิดเกิดอุณหภูมิกระจัดกระจาย ไม่อีกแล้วไม่อาจกดให้สยบสู่เป้าหมายเพื่อผนึกระบบด้วยระเบียบเป็นผลึกให้ความเป็นคนกลายเป็นศูนย์โดยสมบูรณ์ ทว่าสิ่งที่ท่านเชื่อ ทว่าสิ่งที่ท่านเชื่อ บัญญัติที่สาม เอนโทรปีเท่ากับศูนย์กาลเวลาไม่อาจไหลประเทศเหี้ยนี่หยุดนิ่ง ไม่พอเพียงในหวาดหวั่นท่านลดทอนทุกลมหายใจ ในเลือดเนื้ออุ่นอุณหภูมิไร้ระเบียบควรก่อกำเนิด เมื่อระเบียบแห่งอำนาจต่ำเกินต้าน เมื่อระเบียบแห่งอำนาจกดต่ำเกินต้านทะลุจุดศูนย์ ประเทศประชาธิปไตยเอนโทรปีจะย้อนกลับ พิราบจะบินถอยหลังเสรีภาพพ่นผ่านกระบอกปืน ความดีระยำคนดีระยำ การศึกษาแห่งความเป็นเลิศในความเขลา มุ่งสู่ความเป็นทาสแทนการปลดตวน อธิปไตยยิ่งใหญ่เพียงหยิบมือ เดินหน้าสู่สมบูรณ์สิทธิ์แห่งเทพสมมุติ ประเทศประชาธิปไตยเอนโทรปีจะย้อนกลับวิญญาณข้าจะค้างเติ่งอยู่หน้าอนาคต ใฝ่ฝันเพียงวันหนึ่งพิราบจะขับปีกบินไปข้างหน้า ตามบัญญัติที่สองเอนโทรปีแห่งเสรีภาพที่ไร้ระเบียบในนามเสรีภาพเอนโทรปีแห่งความไร้ระเบียบในนามเสรีภาพกำลังก่อตัวขึ้นทุกขณะขอบคุณครับ